อ๋อ เราจะพูดเห็ด
ไหนเห็ดเป็นยังไงครับ อ่าอ่าอ่า
อืม
อืมเห็ดแบบนี้ครูบอกว่ายังไงบอกให้ทำยังไงมั่ง ให้เอามาทำอะไร
แกะแกะจุกได้
อ่าเนี่ยต้องให้เป็นขาวๆตรงมาถึงตรงนี้ก่อนนะคะแล้วถึงแกะจุกได้นะแล้วก็รดน้ำทุกเช้าเลยรดตรงตรงช่วงนี้นี่ มันก็เริ่มมีเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยดูดิ แต่เรายังไม่แกะนะ ดูความชื้น รดน้ำกันครับ ว้าว
แล้ว
เสร็จแล้วจุกนี้ขาวยัง นี่ขาวถึงนี่แล้วที่คุณครูบอกเนาะ
ใช
อ่าแล้วทำไงต่อครับ
่
อ่าใช่แกะออกได้เลย
อืม
อ่าดึงได้เลยครับ อ่าขาวแล้วเห็นไหมขาวแบบนี้แล้วอ่าทีนี้เราก็เอาไว้เหมือนเดิม
อืม
แล้วเราก็ดึงจุกออกเลยครับอ่าดึงเลยครับ ไหนดึงมาให้แม่สิ ไหน ยิ้มหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ทำเห็ดกรอบ
อ๋อเห็ดชุบแป้งทอดใช่ไหม
ใช่ไม่ดู เขาเขาบอกว่าต้องใส่แป้งก่อนใส่ถึงใส่น้ำ
โอเคได้นั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมเห็ดกันเนาะ
ใช่
อ่ามา
แกะ โอเค
อ่ะมือข้างนี้จับลูกมือข้างนี้จับไว้ อ่าอ่าแล้วก็ใช้มีดหั่น
โอเค ฉีก
ได้ได้อ่ะ อันนี้ใส่ไว้ในจานก่อน อ่ะอันต่อมา ตัดเลย
โอเค
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเอาเห็ดไปล้างแล้วเรามาฉีกกันนะ
โอเค ฉีกฉีกนี้ไปชิด ฉีกนี้
ยาวเลยนะ ฉีกเห็ดเสร็จหรือยังครับ
ที่เขียนเดียวครับ
อ่า ทีนี้เราก็มาเตรียมแป้งกันเนาะ
ใช่
โอเค อ่า มาใส่เลยครับ
ชนิดนี้จ้า
ใส่หมดเลยลูก ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ เทเลย
โอเค คนเดียวเราไปทิ้งก่อนเคไหม
ไม่เป็นไร ใส่น้ำได้เลยลูก อ่ะ ใส่น้ำ
ทั้งหมด
ใส่เดี๋ยวแม่บอกให้ ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลยลูก
เก็บแล้
อ่า
ว
แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็คนเนาะ
ดู เห็ดชุบแป้งทอด
เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ และก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแม่ขอทอดเองนะ ปึ๊บ
ชิม
อือหือ อือหือ อร่อยไหม
เออ
เยี่ยม เยี่ยมไหม อือหือ
บวก
อร่อยไหมคะ อันนี้คืออะไรทอดนะ อะไร